นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกับเซียนเหลาอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ เซียนเหลานะครับ จะมาวิเคราะห์ผลบอลนะครับ แล้วก็พร้อมแจกทีเด็ดบอลนะครับ ไปในคลิปนะครับ ทีมนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ พบกับ PSG นะครับ ในเวลาตี 3ตรงนะครับ ทางเจ้าบ้านนะครับจะเป็นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับ ในรอบนี้ของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่าทำผลงานนะครับ ได้ค่อนข้างดีนะครับ ตามทรงของศักยภาพทีมอยู่แล้วนะครับ เพราะลงเล่นมาแล้ว4นัดนะครับ เป็นการชนะ3นะครับ และแพ้ไปอีก1เกมด้วยกันนะครับ ขณะที่ทีมเยือนนะครับ ปารีสนะครับ ผลงานโดยภาพรวมนะครับ ในรอบนี้ของพวกเขานั้นนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับ ทำผลงานได้ไม่ขี้เหร่เหมือนกันนะครับเพราะลงเล่นมาแล้วนะครับ4นัดนะครับ ยังไม่แพ้ใครมาเลย เป็นการชนะและเสมอมาอย่างละ2เกมด้วยกันนะครับ และเกมนี้นะครับ ปารีสแซงต์นะครับ เองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านนะครับ ก็ต้องบอกว่าน่าจะดูเป็นงานที่เหนื่อยแน่นอนนะครับ เพราะเป็นทีมใหญ่นะครับ ศักยภาพทีมนะครับ นั้นดูแข่งใกล้เคียงกันนะครับ แม้ว่าเกมนัดแรกนะครับ ปารีสแซงต์นะครับ เองพวกเขาก็จะเก็บชัยในบ้านนะครับ มาได้ก่อนแล้วก็ตามนะครับ แต่เกมนี้นะครับก็น่าจะมองว่าดูเป็นงานที่ยากกว่าเดิมนะครับ เพราะ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เองพวกเขานะครับ นั้นก็ถือว่าค่อนข้างดูแข็งโป๊กเลยนะครับ คู่นี้นะครับ มองว่าน่าจะเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับ เกมนี้เล่นในบ้านนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็เชื่อว่าเจ้าบ้านนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ น่าจะมาเอาคืนในบ้านตัวเองได้นะครับ เกมนี้ก็เห็นควรนะครับว่าเลือกเชียร์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเหมาะสมกว่านะครับ เลือกเชียร์นะครับเรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ศักยภาพทีมนะครับ โดยภาพรวมมองว่าดูแข่งกันด้วยกันทั้งคู่นะครับ และแม้ว่านัดแรกนะครับ ที่เจอกันแมนเชสเตอร์ซิตี้เองพวกเขาจะแพ้มาก่อนนะครับ แต่เกมนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ ก็มองว่าน่าจะเป็นงานที่ เหนื่อยของทางด้านทีมเยือนแน่นอนนะครับ เพราะ เกมในบ้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นนะครับก็บอกว่า แข็งโป๊กอยู่แล้วนะครับคือเกมคือคู่นี้นะครับ มองว่าน่าจะดูนะครับเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับ เกมนี้และเกมนี้นะครับเล่นกันในบ้านตัวเองนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เชื่อว่านะครับพวกเขาน่าจะกลับมาเอาคืนในบ้านได้นะครับ ก็ขอฝากเชียร์ไว้ด้วยนะครับเรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ อาจจะ ชนะนะครับ แต่สกอร์ก็น่าจะไม่ขาดมากนะครับ แต่ก็ขอฝากเชียร์ไว้ด้วยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็ชนะแน่นอนนะครับเซียนเหลาฟันธงเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝากเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องเซียนเหลาด้วยนะครับขอบคุณครับ